ค่ะ ค่ะ สบายดีค่ะ ท่านพี่น้องผู้ประกอบการในสปป.ลาวนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์หน่อยนะคะ วันนี้อาจารย์หน่อยมีข้อที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ในเรื่องขององค์ประกอบในการคัดเลือกผู้จัดการ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยสำคัญแล้วก็จำเป็นมากสำหรับผู้บริหารนะคะ ที่จะต้องมีการคัดเลือกผู้จัดการมาเป็นผู้จัดการของตัวเอง หรือว่าบุคคลในฝ่ายบริหาร ผู้ที่กำลังจะเลื่อนตำแหน่งไปเป็นผู้จัดการนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการไปสมัครงานในตำแหน่งผู้จัดการนะคะทำไมวันนี้อาจารย์หน่อยจึงเลือกหัวข้อและประเด็นนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอาจารย์หน่อยก็เป็นที่ปรึกษาหลายบริษัท นั้นแต่ละปัญหาที่เราเห็นที่เราเจอก็คือว่า บริษัทเหล่านี้จะจะรู้สึกลำบากใจในการที่จะเลือกผู้จัดการว่าเอ๊ะจะได้จะหาผู้จัดการมาเนี่ยมาทำงานเนี่ยต้องได้ผู้จัดการที่มีคุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะอย่างไรนะคะ จึงจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยง่ายแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วอาจารย์เนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับผู้ประกอบการในลาวเนี่ยหลายท่านนะคะ หลายท่านก็จะบอกว่าเนี่ยผู้จัดการทำงานไม่ได้ ผู้จัดการมีปัญหาเนี่ยอาจจะเอาผู้จัดการไปอบรมให้หน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการ เรียกว่าจัดฝึกหลักสูตรอบรมสำหรับผู้บริหารหรือว่าผู้จัดการไปหลายรอบแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความ ภาวะการขาดแคลนผู้บริหารระดับกลางนะคะในสปป.ลาวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปัญหาหลักแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆภาคหน่วยงานทางธุรกิจนะคะ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นได้ว่าหลายครั้งที่ภาคธุรกิจเนี่ยต้องลงทุนสูงในการที่จะต้องจ้างผู้บริหารหรือผู้จัดการจากต่างประเทศมาทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ยค่ะแล้วเราอยากพัฒนาผู้จัดการของเราเราอยากเพิ่มทักษะการทำงานให้กับผู้จัดการของเรา หรือว่าคนที่จะไปสมัครงานในตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะอาจารย์นี้อาจารย์หน่อยอยากจะเล่าให้ฟัง เพราะว่าตรงนี้สำคัญมากๆ เพราะว่า keyword สำคัญของธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จก็คือผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารของคุณ ถ้าได้ผู้จัดการดีนะคะ ธุรกิจคุณก็จะไปได้ดีแล้วผู้เจ้าของธุรกิจเองก็จะเหนื่อยน้อยนะคะ วันนี้เรามาดูองค์ประกอบที่สำคัญกันนะคะในการคัดเลือกองค์ประกอบแรกก็คือองค์ประกอบด้านความรู้นะคะ เราจะดูว่าก่อนที่เราจะเลือกผู้จัดการเนี่ยแน่นอนว่าในใบสมัครงานจะต้องให้ ผู้ที่มาสมัครงานเนี่ยส่ง ซี วี มาให้เราดูก่อนนะคะ เพราะในตัว ซี วี นั้นอย่างน้อยที่สุดก็จะเป็นตัวคัดนะคะคนที่จะมาสัมภาษณ์ว่าเขามีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้จัดการหรือเปล่า สาขาการเรียนของเขาระดับความรู้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ยสามารถที่จะมาอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการในในหน้างานของเราได้ไหมนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ ต่อมาในเรื่องของรอบรู้เนี่ยนอกจากในเรื่องของความรู้ด้านธุรกิจหรือว่าด้านงานแล้วด้านวิชาการแล้วนะคะตำแหน่งผู้จัดการจะต้องมีความรู้ในเรื่องของความรู้รอบตัวนะคะ เรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองวัฒนธรรม ธุรกิจต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่ารู้รอบไม่ใช่รู้เฉพาะหน้างานของตัวเองนะคะต้องมีความรู้รอบตัวที่ค่อนข้างสูงซึ่งเป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญนอกจากนั้นนะคะผู้จัดการเองจะต้องนอกจากวิชาการความรู้รอบตัวที่ต้องมีนะคะจะต้องมีเขาเรียกว่ารู้คนนะคะรู้คนก็คือรู้อะไรคะรู้คนที่เราจะไปทำงานด้วยก็คือเจ้าของกิจการหรือว่าผู้บริหารนั่นเองนะคะว่าผู้บริหารเองมีวิสัยทัศน์อย่างไรนะเจ้าของธุรกิจเขาต้องการอะไรเขามีบุคลิกภาพแบบไหนนะคะเราจะเข้ากับผู้บริหารหรือว่าเจ้าของธุรกิจที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ได้อย่างไรแล้วก็ตัวผู้ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะจะมีบุคลิกภาพเพราะฉะนั้นต้องเลือกเขาเรียกว่า นอกจากการนอกจากความรู้แล้วนะคะเคมีต้องเข้ากันด้วยนะคะกับผู้บริหารมันจึงจะทำงานด้วยกันได้ถ้าเป็น สมัยก่อนเราก็เรียกว่าดวงเข้ากัน <laughs> นะคะลักษณะดวงมันต้องเข้ากันอะนะมันจึงจะทำงานด้วยกันได้ไม่ใช่ เก่งแค่ไหนก็ตามมีความรู้วิชาการรู้รอบตัวรู้มากแต่ว่าท้ายที่สุดพอไปทำงานกับเจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้บริหารมันเข้ากันไม่ได้นะคะอันนี้ก็ก็ทำให้การทำงานมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะต่อมาก็คือนอกจากรู้คนแล้วก็ต้องรู้ตนด้วยนะคะรู้ตนคืออะไรคะก็คือผู้จัดการจะต้องรู้จักตัวเองนะคะว่าตัวเองมีความต้องการอะไรมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรนะคะรู้ว่า ตัวเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีทักษะที่เป็นจุดแข็ง จุดเด่นของเราคืออะไรนะคะเราต้องมีความรู้จักตนแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตด้วยไม่ใช่ว่าไปทำงานเพียงเพราะว่าต้องการเงินเดือนสูงๆหรือว่าต้องการผลตอบแทนแต่ว่าถ้าไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบที่เราไม่ถนัดอันนี้มันก็มีปัญหาแล้วก็ทำงานให้งานนั้นไม่ประสบความสำเร็จอาจารย์หน่อยยกตัวอย่างเช่น อาจารย์หน่อยช่วยผู้ประกอบการในการคัดเลือกผู้จัดการร้านอาหารอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำงานร้านอาหารก็ต้องรู้ตัวเองว่าเรามีใจรักในด้านการบริการเรามีใจรักในเรื่องของการที่จะไปพัฒนาในร้านอาหารต้องมีความเข้าใจและความชอบทางด้านอาหารเป็นหลักแล้วก็การบริการต้องต้องรู้จักตัวเองด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยบางคน มาในสายของ การเงินนะคะไม่ได้ชอบเรื่องการบริการหรือว่าบางคนมีลักษณะของบุคลิกภาพ introvert ค่อนข้างมากนะคะไม่ใช่คนที่จะมาในสายบริการเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีความรู้ประสบการณ์ในการทำงานด้านบริหารมาก่อนแต่ถ้าบุคลิกภาพของคุณหรือว่าตัวตนของคุณมันไม่ใช่เรื่องการบริการมันก็ทำให้การไปบริหารงานด้านการบริการก็ก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นตำแหน่งของผู้จัดการต้องรู้จักตัวเองด้วยนะคะต่อมาก็คือ รู้หน้าที่นะคะผู้จัดการต้องรู้หน้าที่ตัวเองนะคะว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไรบทบาทของเราอยู่ตรงไหนนะคะการทำงานที่เราสำคัญที่สุดหน้าที่ของเราสิ่งแรกที่เราจะไปรู้คืออะไรนะคะอาจารย์อาจารย์เสริมนิดนึงนะคะความรู้นี้อาจารย์บอกว่ามันไม่มีในในอาจจะไม่มีในโรงเรียนอาจจะไม่ได้สอนในระดับมหาวิทยาลัยนะคะแต่ว่ามันเป็นความรู้ที่อาจารย์หน่อยเนี่ยก็จาก skill ด้วยจาก ประสบการณ์ของตัวเองในในการทำงานด้านการบริหารมาพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดการเนี่ยถ้าถ้าจะเลือกกันจริงๆนะอาจารย์หน่อยแนะนำนะคะสำหรับผู้ประกอบการหนึ่งหน้าที่ของผู้จัดการคุณต้องมีความรู้เรื่องอะไรคะหนึ่งด้านการเงินนะคะการเงินสำคัญมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผู้จัดการเนี่ยจะต้องเข้าไปทำกำไรให้ธุรกิจนะคะการทำกำไรให้ธุรกิจก็คือตั้งแต่การสร้างยอดขายการลดต้นทุนใช่ไหมคะการบริหารการเงินบัญชีการแม้กระทั่งเรื่องของภาษีอากรกฎหมายต่างๆเหล่านี้เราต้องมีความรู้ทำยังไงก็ได้ที่จะให้ผู้ประกอบการประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะเพราะหลายๆครั้งที่จะเห็นผู้ประกอบ ส่วนใหญ่นะคะในในในบ้านเราเนี่ยนะคะเราก็จะ ผู้จัดการส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างพูดเก่ง <laughs> เวลาไปสมัครงานคุยเก่งการตลาดเก่งการขายเก่งแต่ว่า อาจารย์ไม่อยากให้มองเพียงแค่การขายการตลาดนะคะอาจารย์ไหนเคยเคยล้มเหลวมาแล้วไม่ใช่ไม่เคยล้มเหลวเนาะเราเคยล้มเหลวในการคัดเลือกผู้บริหารที่ที่ไม่มีความเข้าใจทางด้านการเงินมาเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ย เขาเรียกว่าขายดีจนเจ๊งนะคะยิ่งขายก็ยิ่งไปเพิ่มต้นทุนต้นทุนก็ยิ่งสูงพอต้นทุนสูงก็กำไรก็น้อยท้ายสุดมันไม่ cover มันก็ทำให้มีปัญหาด้านการเงินตามมาเพราะฉะนั้นผู้จัดการเนี่ยต้องมีความรู้ด้านการเงินรู้เรื่องของอะไรคะการพัฒนาคนองค์กรการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์พัฒนาพนักงานต้องมีความรู้เรื่องการขายการตลาดนะคะนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าต้องเพิ่มยอดขายนะคะนี่คือหน้าที่ของผู้จัดการเนาะต่อมาก็คือ นอกจากความรู้นะคะของผู้จัดการแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญอันดับสองรองลงมานะคะก็คือเรียกว่าความคิดและจิตใจของผู้จัดการเองนะคะเอ๊ะแล้วเราจะไปทดสอบความคิดและจิตใจของเขาได้ยังไงนะคะผู้บริหารจะรู้ได้ยังไงว่าจะคัดเลือกผู้จัดการได้จากความคิดและจิตใจสิ่งแรกนะคะที่อาจารย์ในการสัมภาษณ์ผู้จัดการนะคะเราก็ต้องไปดูเรื่องของความคิดเชิงบวกทัศนคติ นะคำถามง่ายๆยกตัวอย่างเช่น ทำไมจึงลาออกจากที่ทำงานเก่านะคะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าคำตอบมันออกมาในเชิงของการตำหนิหรือว่า ติงกับที่ทำงานเก่า มันก็จะมีผลในเรื่องของทัศนคติ คือจริงๆเรื่องของทัศนคติเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะเวลาที่อาจารย์หน่อยสัมภาษณ์ผู้จัดการเราก็จะมีเทคนิคในการสัมภาษณ์ในเรื่องของการวัดทัศนคติด้วยนะคะ ความรู้สึกความคิดจิตใจของผู้ที่จะมาเป็นผู้จัดการนะคะ เราก็จะถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นคุณจะทำอย่างไรนะคะ เรายกตัวอย่างเช่นถ้าถ้าแล้วก็เขาจะตอบอย่างไรนะคะ เราก็ดูการการศึกษาความคิดของผู้จัดการเนี่ยนะคะมันมันต้องวัดตั้งแต่ความคิดทัศนคติเชิงบวกความคิดเชิงวิเคราะห์วิเคราะห์สถานการณ์ได้ไหมวิเคราะห์ปัญหาได้ไหมเข้าใจไหมแล้วก็การคิดเชิงระบบนะคะก็คือภาพรวมนะคะความคิดแล้วเขามีหลักการคิดอย่างไรเขาใช้หลักอะไรในการคิดใช้ปรัชญาอะไรในการดำเนินชีวิตตรงนี้สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การจะบอกว่าเอ๊ะแล้วเราสมมติว่า เราเป็นผู้บริหารใหม่เราเป็นเจ้าของธุรกิจใหม่โอ้โหอาจารย์การการวัดทัศนคติของคุณเนี่ยมันมันไม่ง่ายเลยเนาะจะสัมภาษณ์อย่างไรนะคะให้เขาเข้าใจให้รู้ว่าคนนี้มีทัศนคติอย่างไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็มันก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะมันก็เป็นศิลปะด้วยในการคุยถ้าถ้าคนที่ผ่านประสบการณ์หรือว่าผ่าน โลกมามากเขาก็จะมองคนออกแล้วก็เข้าใจคนออกแต่ถ้าเราเป็น คนหนุ่มสาวเป็นเจ้าของธุรกิจที่อายุยังน้อยอยู่ก็อาจจะต้องต้องเรียนรู้นะคะในการทดสอบนะในเรื่องของความคิดวิเคราะห์ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถวัดเชิงวิเคราะห์ได้ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะให้เขาอ่านบทความหรือว่าให้อ่านหรือว่าเล่าสถานการณ์ของบริษัท แต่ไม่ใช่ของเราก็ได้ของตัวอื่นแล้วก็ให้เขาลองวิเคราะห์ให้เราฟังนะคะว่าวิเคราะห์สถานการณ์ตรงนี้เป็นยังไงถ้าคุณมาในตำแหน่งผู้จัดการถ้าคุณเจอปัญหานี้คุณจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะเราอาจจะต้องเล่าสถานการณ์ยกตัวอย่างของที่อื่นก็ได้มาให้เขาฟังแล้วเล่าแล้วก็ฟังดูว่าเขาคิดวิเคราะห์อย่างไรเขาจะแก้ปัญหายังไงนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่อาจารย์หน่อยชอบใช้อาจารย์หน่อยก็จะเล่าว่าเออถ้าสมมติว่ากรณีที่บริษัทเราเจอปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเป็นคุณคุณจะแก้ปัญหาอะไรก่อนหนึ่ง สอง สามนะคะแล้วฟังดูถ้าถ้าเขามีความเก่งมีความเชี่ยวชาญมีความสามารถเขาจะตอบเราได้ถูกจุดนะคะอาจารย์ไหนก็จะฟังตรงนี้นะคะเรื่องของการคิดวิเคราะห์เชิงระบบต่างๆอันนี้ สำหรับคนที่จะไปสมัครเป็นผู้จัดการได้คุณอาจจะต้องฝึกนะคะฝึกการคิดวิเคราะห์ฝึกการคิดเชิงระบบฝึกการคิดบวกแล้วก็หลักการคิดหรือว่าปรัชญาที่คุณใช้ในการทำงานของคุณอันนี้สำคัญมากนะคะที่เจ้าของบริษัทต้องการต่อมาก็คือเรื่องของสมาธิ สังเกตได้นะคะบางครั้งเนี่ยสมาธิคืออะไร ระหว่างที่เราสัมภาษณ์ผู้จัดการอยู่เนี่ยตาเขามองหน้าเราหรือเปล่าเขานิ่งไหมนะคะบุคลิกภาพเขาเป็นยังไงนะคะเขามีสมาธิเขาตั้งใจฟังเราพูดหรือเปล่านะคะแล้ววิสัยทัศน์เขาเป็นอย่างไรนะคะเขาต้องการอะไรในอนาคตเราอาจจะมองว่า สัมภาษณ์ในเรื่องของวิสัยทัศน์สมมุติว่า คุณคิดว่าอีกห้าปีเนี่ย คุณอยากให้คนพูดถึงคุณเรื่องอะไรมากที่สุด นะคะนี่คือการสัมภาษณ์หรือว่าการทดสอบเรื่องของวิสัยทัศน์นะคะอีกสามปีข้างหน้าเนี่ย คุณอยากให้คนกล่าวถึงคุณว่าคุณเป็นคนอะไรนะคะหรือว่าอยากให้คนพูดถึงคุณเป็นแบบไหนนี่เองนะคะนี่คือนี่คือเขาจะแสดงวิสัยทัศน์ออกมาว่าเฮ้ยอีกสามปีข้างหน้าจะให้เขาคนอื่นพูดถึงเขาอย่างไรนะคะอีกห้าปีข้างหน้าหรือว่าอีกสิบปีข้างหน้าตัวเขาจะยืนอยู่ตำแหน่งไหนและจุดไหนนั่นคือการดูวิสัยทัศน์ของผู้จัดการนะคะต่อมาก็คือในเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อันนี้ก็สำคัญมากนะคะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ก็คืออะไรคะเรื่องของ creative thinking นะคะเขามีความคิดอย่างไรเขามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับงานหรือว่าธุรกิจถ้าเขาจะต้องมาบริหารและมาพัฒนาธุรกิจของเราได้เนี่ยนะคะเขาจะพัฒนาอะไรเป็นสิ่งแรกนะเขาจะทำอะไรก่อนเป็นสิ่งแรกตัวนี้เราต้องต้องถามเขานะคะแล้วถ้าเขาจะต้องปรับปรุงหรือว่าต้องต่อการต่อยอดเขาจะต่อยอดไปสู่อะไรได้ในธุรกิจของเรานะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นเป็นไอเดียหนึ่งที่จันหน่อยอยากให้กับเจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการในการสัมภาษณ์นะคะผู้จัดการใหม่ ต่อมาในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะบุคลิกภาพของผู้จัดการนี่สำคัญมาก <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์หน่อยสัมภาษณ์ผู้จัดการเนี่ยเยอะมากเพราะว่าก็มีลูกค้าที่อาจารย์หน่อยเป็นที่ปรึกษาเขาอยากได้ผู้จัดการเขาก็มาหาอาจารย์หน่อยคัดเลือกคนให้หน่อยคัดเลือกผู้จัดการให้หน่อยอาจารย์หน่อยก็ ออกแบบนะคะก็ก็คัดเลือกคนเข้ามาสิ่งแรกที่อาจารย์จะดูก็คือตั้งแต่บุคลิกภาพท่าทางตั้งแต่เดินเข้ามาในประตูการแต่งกายนะคะก็อยากจะบอกว่าก็ดูตั้งแต่หัวจรดเท้า <laughs> การแต่งกายบุคลิกภาพการพูดนะคะการเจรจาการสื่อสารเหล่านี้อาจารย์ไหนดูนะคะงั้นบุคลิกภาพอาจารย์ไหนดูอะไรบ้าง นะคะสิ่งแรกเลยก็คือที่เราต้องดูก็คือการวางตนนะคะเขามีความถ่อมตัวไหมนะคะมีความนอบน้อมมีความเคารพกับเราหรือเปล่านะคะก็ก็มีนะคะที่ที่บางคนเนี่ยอพอมานั่งสัมภาษณ์ปุ๊บอาจารย์บอกว่า ขอโทษนะคะวันนี้ได้เตรียม ซี วี มาด้วยไหม อ๋อไม่ได้เตรียมมา <laughs> อันนี้คือคือคุณไม่มีความพร้อมนะคะคุณไม่มีความพร้อมในการสมัครงานถ้าคุณไม่ได้เตรียม ซี วี มาในวันที่สัมภาษณ์นะคะหรือว่าถ้าจะให้ดีกว่านั้นจริงๆต้องต้องส่ง ซี วี มาก่อนด้วยซ้ำนะคะก่อนที่จะเข้าสู่การสัมภาษณ์ การวางตนนะคะตั้งแต่การพูดคุยการเจรจาการนอบน้อมนะคะ แล้วก็อีกต่อมาคือความมั่นใจในตัวเองสำคัญมากนะคะคนที่มีบุคลิกภาพความมั่นใจในตัวเองเนี่ยเขาก็จะมีความพูดที่ฉะฉานกล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเขาต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเอง <laughs> มีบุคลิกภาพว่างั้นเถอะมีเอกลักษณ์นะ เอกลักษณ์นี่คืออะไรคะเอกลักษณ์ก็คือความเป็นตัวตนของตัวเองบางครั้งอาจารย์หน่อยจะเบื่อมากถ้าถ้าสัมภาษณ์ไปแล้วแล้วเขาพูดเหมือนท่องจำมา เคยเคยไหมคะที่เวลาเราสัมภาษณ์ผู้จัดการอ่าทำไมคุณจึงอยากที่จะ มาทำงานกับเราก็จะพูดท่องสคริปต์มาก็เพราะว่าผมต้องการหาประสบการณ์ใหม่ต้องการความท้าทายต้องการความแตกต่าง <laughs> อ่าก็อืมมันก็ก็เป็นคำพูดที่ดีนะคะแต่ว่าบางครั้งมันก็เหมือนท่องมาเนี่ยเหมือนท่องสคริปต์มานะซึ่งอาจารย์ไหนก็ไม่ค่อยถามพวกนี้หรอกนะคะบางครั้งเราก็จะมีลูกเล่นในการถามผู้จัดการนะคะอ่าก็จะถามอ่าก็เหมือนกับคุยกันอะคุยกันแล้วอาจารย์เนี่ยก็จะค่อยๆเซาะเซาะเซาะไปเพื่อจะดูบุคลิกภาพของเขาดูว่าการตอบคำถามเขามีความมั่นใจในตัวเองแค่ไหนนะคะบางครั้งเราอย่าไปคาดหวังว่า คำตอบของเราจะจะตรงใจกับกับ บริษัทนั้นนะคะสำหรับคนที่ไปสมัครงานผู้จัดการขอให้เราตอบแบบแบบตามที่เป็นตัวของตัวเองนะคะนะคุณคิดอย่างไรคุณก็ตอบไปอย่างนั้นนะคะคุณไม่ได้งานก็ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยคุณก็ได้ไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะคุณก็ได้รู้ว่าอ้อที่นี่ไม่เหมาะกับเรานะคะอาจจะเป็นเรื่องของ อ่าความสามารถประสบการณ์หรือว่าเป็นเรื่องของธุรกิจมุมมองของเจ้าของที่มันไม่ไม่ตรงกับเรานะคะเราก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องได้งานเสมอไปนะคะขอให้เราตอบแบบในลักษณะที่เป็นตัวของตัวเองนะคะตอบตาม ตามเอกลักษณ์ของเรา <laughs> ตามสไตล์ของเรานะคะไม่ได้งานก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเมื่อคุณต้องไปสัมภาษณ์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตอบแล้วก็อย่าไปท่องจำคำตอบนะคะมันมันดูไม่เป็นเอกลักษณ์นะคะต่อมาก็คือ อารมณ์นะคะ เวลาที่เราไปเนี่ยสัมภาษณ์เราก็ต้องไม่เกร็งนะคะเราก็ต้องมีความมั่นใจรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะเราก็ต้องมีอารมณ์ดีด้วยในการบางคนเนี่ยโอ้โหแบบตั้งใจสัมภาษณ์มากซีเรียสจริงจังอันนี้ก็มันก็ซีเรียสเกินไปนะคะต้องต้องมีอารมณ์ที่ดี มีความเขาเรียกว่ามีความ maturity มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองด้วยนะคะในการสัมภาษณ์ในการตอบคำถามหรือว่าผู้ที่ผู้บริหารที่จะเลือกคนมาทำงานเขาก็ไม่ได้ต้องการคนที่มีความเครียดมากหรือว่าจริงจังเอาจริงเอาจังมาก <laughs> นะคะอาจารย์เนี่ยยกตัวอย่างก็ก็เร็วๆนี้ก็จะเห็นนะการสัมภาษณ์นางงามบนเวทีเนาะบางคนเนี่ยแบบ บุคลิกภาพแบบเครียดมากตั้งใจตอบมากเอาจริงเอาจังมากมันบางครั้งมันก็คือมนุษย์เรามันก็ต้องมีความผิดพลาดได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เพราะฉะนั้นมันมันไม่จำเป็นต้องว่าแบบเฮ้ยคุณต้องซีเรียสตลอดเวลาคุณจะไม่ให้ผิดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ไหนจะมองในความเป็นมนุษย์มากที่สุดนะคะความเป็นคนนะคะความเป็นธรรมชาติของเขานะบางครั้งเนี่ยตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรแต่ขอให้เป็นธรรมชาติแล้วก็มี มีอารมณ์ที่ดีนะคะมีคำพูดที่เหมาะสม แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการเป็นผู้ให้ นะคะหลายครั้งที่ทำไมอาจารย์ไหนพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าหลายครั้งผู้จัดการเวลาไปสมัครงานเนี่ยเขาก็จะมองในเรื่องของเงินเดือนนะคะโอ้อาจารย์ไหนเริ่ม <laughs> รู้สึกแอร์มันมันเย็นมากเลยขออนุญาตแป๊บนึงนะขออนุญาตปิดแอร์ก่อนหนาวละ <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมานะแป๊บนึง พอดีอยู่ในห้องเรียนก็เลยแอร์เย็นหน่อยหนึ่งนะคะ คือเขาเรียกว่าการเป็นผู้ให้คืออะไรคะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไปใน คนที่ไปสมัครงานตำแหน่งผู้จัดการเนาะถ้าเขาจะถามว่าคุณคิดว่าเงินเดือนคุณเนี่ยตั้งไว้เนี่ยที่เท่าไหร่ นะคะคุณคิดว่าเงินเดือนคุณควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นี่เป็นคำถามที่ทุกบริษัทต้องถามผู้จัดการแน่นอนนะคะว่าคุณคิดว่าเงินเดือนคุณเท่าไหร่ที่เหมาะสมแล้วเราจะตอบยังไงนะคะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นผู้ให้จริงๆนะคะ อันนี้จันไหนก็ต้องมองประเมินไปที่อะไรคะประเมินไปที่ ธุรกิจของเขาว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นขนาดไหนถ้าธุรกิจเขาเป็นขนาดใหญ่ผลการประกอบการดีนะคะแล้วก็มียอดขายที่ดีคือประสบความสำเร็จคือคือทำยังไงเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจที่เติบโตแล้วก็ใหญ่แน่นอนคุณอาจจะเรียกราคาที่ที่เหมาะสมกับกับตัวเราได้ว่าถ้าเราต้องมาเป็นผู้จัดการในบริษัทระดับเนี้ยเงินเดือนของบริษัทมันควรอยู่ที่เท่าไหร่นะเราก็ต้องไปศึกษาบริษัทนั้นล่วงหน้าแต่ถ้าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่ที่ไม่ใหญ่มากกำลังเปิดหรือว่ากำลังเติบโตหรือว่ากำลังขยายธุรกิจเราก็ต้องดูความเหมาะสมของการเรียกเงินเดือนของเราด้วยนะคะไม่ใช่แบบตั้งซะแบบสูงเวอร์กับธุรกิจใหม่หรือว่าธุรกิจเล็กๆอย่างเงี้ยเราเราไปเรียกร้องสูงมากก็ไม่ได้เราก็ต้องดูประเมินสภาพของธุรกิจของเขาด้วยแล้วก็การทำงานว่าการทำงานของสโคปการทำงานของเรามันมากแค่ไหนนะคะอันนี้อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะเรียกซะจนน้อยนะคะน้อยมากเพื่ออยากได้งานเพราะว่าถ้าเราเรียกอ่าเรียกเขาเรียกว่าเรียกเงินเดือนที่น้อยเกินไปเพื่ออยากได้งานมันก็เหมือนกับเราไปลดคุณค่าของตัวเราเองมันทำให้ตัวเราดูเหมือนไม่มีคุณค่านะคะเหมือนเราไม่มีความสามารถก็ไม่ใช่เราก็ต้องศึกษาดูว่าแล้วมันก็ต้องมีทักษะในการตอบนะคะยกตัวอย่างเช่น ถ้า คนที่มาสมัครในธุรกิจเพิ่งเริ่มต้นเปิดใหม่แล้วเรามองว่าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ธุรกิจนั้นเติบโตได้แน่นอนเราอาจจะ เรียกเงินเดือนที่เหมาะสมกับเราแต่เราต้องการการเติบโตไปพร้อมๆกับเจ้าของธุรกิจนะคะเราคาดหวังว่าเราอยากมาช่วยนะคะเราต้องบอกว่าเราอยากมาช่วยเราอยากมาทำให้ธุรกิจคุณเติบโตมาอยากพัฒนาธุรกิจของคุณนะคะเราเราไม่ได้หวังแค่เงินเดือนเท่านั้นแต่ว่าเราจะเติบโตไปพร้อมๆกับผู้ประกอบการเติบโตไปพร้อมๆกับเจ้าของธุรกิจเราจะสร้างธุรกิจของคุณให้เติบโตได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาในนามของผู้ให้นะคุณเป็นผู้จัดการคุณต้องมาให้ นะมาให้ก่อนอย่าไปแต่รับเงินเดือนบางคนแบบโอ้โหเรียกเงินเดือนสูงเร็วอาจารย์หน่อยก็จะมองว่าเฮ้ยเราให้คุณได้นะแต่ว่าคุณจะทำกำไรให้เราได้กี่เท่าของเงินเดือนที่คุณเรียก นะคะเราก็จะผู้ประกอบการเขาก็จะมองแบบนี้เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องเรียกที่มันมันสูงเวอร์หรือไม่ต่ำเกินไปแต่ว่าเรามองว่าเราจะเติบโตไปพร้อมๆกับธุรกิจของเขาและเราจะทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตไปได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องของอารมณ์ของผู้จัดการต่อมาก็คือการคัดเลือกผู้จัดการอีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่อง ความสามารถในการทำงานนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่จะวัดว่าเขาจะเป็นผู้จัดการที่เก่งหรือไม่เก่งก็คือความสามารถในการทำงานเขาทำได้จริงหรือเปล่าเหมือนที่เขาพูดจริงไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะว่าโดยเฉพาะยิ่งสไตล์การทำงานแน่นอนว่า บุคลิกภาพที่อาจารย์พูดไปถึงในเริ่มต้นมันอาจจะไม่เหมาะ บุคลิกภาพของเราอาจจะไม่เหมาะกับธุรกิจตรงนั้นนะคะเราก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเราไม่ได้งานเพราะว่าบางครั้งสไตล์การทำงานของเจ้าของธุรกิจกับผู้จัดการมันไม่ตรงกันเรียกว่าเขาเรียกว่า เคมีไม่ตรงกันหรือว่าศีลไม่เสมอกันมันก็ทำให้ทำการทำงานไปด้วยกันไม่ได้นะคะเพราะการสไตล์การทำงานจึงสำคัญมากนะคะอย่างบางคนเนี่ยเขามีบุคลิกภาพเป็นเป็นคนเขาเรียกว่าไทดีไทดีคือคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจสูงเป็นคนที่ ชอบการบุกเบิกนะคะชอบการบุกเบิกคนเหล่านี้ก็จะไลฟ์สไตล์การทำงานของเขาก็จะเป็นลักษณะที่ที่ลุยที่บุกนะคะที่จริงจังแล้วก็เน้นที่ผลลัพธ์แต่ไม่ได้เน้นที่คน เพราะฉะนั้นแต่ถ้าผู้บริหารเจ้าของธุรกิจเขาเป็นผู้ที่ต้องการ การธุรกิจเขาพูดง่ายว่าธุรกิจเขามันนิ่งแล้วมันเติบโตมาได้ระดับหนึ่งเขาต้องการความเรียกว่าระบบนะคะในการบริหารคนระบบที่มันจะยั่งยืนเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นสไตล์ของการบุกเบิกลุยนะคะทะลุทะลวงนะคะจริงจังเน้นผลลัพธ์คุณอาจจะไม่เหมาะกับกับการเป็นผู้จัดการสไตล์การทำงานคุณอาจจะไม่เหมาะกับธุรกิจแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกด้วยว่าเอ้ยไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่เจ้าของธุรกิจเลือกเรานะคะตัวคนที่จะไปสมัครงานที่เป็นผู้จัดการก็ต้องเลือกธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะถ้าสไตล์การทำงานของเราเป็นเชิงรุกเราเน้นผลลัพธ์นะคะอันนี้ก็อาจจะต้องเหมาะกับธุรกิจที่ที่ต้องการความไว ธุรกิจที่ต้องการการเติบโตที่มียอดขายหรือผลลัพธ์ที่สูงมากนะคะโดยที่เขามีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของคนอยู่แล้วต่างๆเขาไม่ได้มีปัญหาในองค์กรในเรื่องของคนมันก็จะเน้นในเรื่องของการยอดขายผลลัพธ์แต่ถ้าสไตล์ของคุณเป็นผู้จัดการในเชิงที่เน้นคน นะคะแต่ไม่ได้เน้นก็คือเน้นผลลัพธ์ด้วยนั่นแหละแต่ว่าเน้นคนมาก่อนนะคะเน้นความความนิ่งเน้นเน้นในเรื่องของการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนแต่ว่าคุณอาจจะมีลักษณะการทำงานที่ที่เรียกว่าช้าๆเป็นบุคลิกภาพของคนที่เรียกว่า Type S Steady คุณเน้นเน้นคนมากกว่าเน้นผลลัพธ์นะคะเพราะสไตล์การทำงานมันก็จะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นถ้าถ้าธุรกิจของถ้าคุณเป็นคน Type S เป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่นิ่งเน้นคนมากกว่าเน้นผลลัพธ์อันนี้อาจารย์หน่อยก็แนะนำว่าธุรกิจของคุณอาจจะเป็นธุรกิจในเชิงด้านของการศึกษานะคะธุรกิจในเชิงทางด้านการเงินนะที่มันต้องการความการตัดสินใจรายละเอียดที่ลึกนะที่ที่มีความต้องการที่ที่เป็นรายละเอียดมากๆหรือว่าเป็นเชิงวิเคราะห์นะคะเป็นเชิงของตรรกะมากๆหรือว่าเน้นการบริหารองค์กรเป็นหลักอันนี้จะเหมาะกับผู้จัดการที่มีบุคลิกภาพที่หรือว่าไลฟ์สไตล์การทำงานที่เป็นลักษณะของการวิเคราะห์การคิดเชิงลึกหรือว่าความนิ่งความยั่งยืนแต่ว่าการตัดสินใจอาจจะช้าสำหรับคนในกลุ่มนี้นั้นสไตล์การทำงานก็จะแตกต่างกันนะคะแต่ถ้าคุณเป็นธุรกิจบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น ต้องการยอดขายผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนว่าคุณอาจจะต้องการผู้จัดการที่มีลักษณะของคนเป็นประเภทไทดีก็คือ direct ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็เน้นผลลัพธ์มากกว่าเน้นคนแต่ว่าเน้นคนก็จำเป็นอยู่เนาะผู้จัดการต้องมีทั้งคนอย่างที่อาจารย์บอกว่าต้องมีทั้งคนมีทั้ง ผลลัพธ์ด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันจะบางครั้งงานมันอาจจะนั่งงานอาจจะไม่สามารถทำไปพร้อมๆกันมันจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อมาก็คือเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอันนี้เป็น skill หรือเป็นทักษะที่ที่แตกต่างที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีนะคะมันเป็นทักษะที่เรียกว่าการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันเป็นมันเป็นเรื่องของความฉลาด <laughs> ก็เรียกว่าความความฉลาดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะสิ่งนี้ที่นั้นไอการตัดสินใจการ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันมาบนพื้นฐานของประสบการณ์นะคะความรู้ประสบการณ์ด้วยตัวนี้สำคัญสำหรับทักษะของผู้จัดการนะคะบางครั้งมันจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินมีสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นฉะนั้นการคัดเลือกนะคะผู้จัดการมันจึงต้องอาศัยความรู้ความชำนาญและประสบการณ์ซึ่งความรู้เนี่ยมันอาจจะอาจจะแบ่งปันกันได้สามารถเรียนรู้ได้นะคะแต่ถ้าในเรื่องของประสบการณ์เนี่ยมันอาจจะลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะคะเรื่องของการตัดสินใจเขาเรียกว่า making decision การแก้ไขปัญหาการ problem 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 solving ตรงเนี้ยนะคะซึ่งมันอาศัยประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องคัดเลือกคนที่ที่มีประสบการณ์พอสมควรถ้าสมมติว่าองค์กรเราเป็นองค์กรขนาดใหญ่องค์กรเราต้องการการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่มั่นคงก็ต้องเลือกคนที่ประสบการณ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์หน่อยอยากบอกในวันนี้นะคะ ที่ การที่จะคัดเลือกผู้จัดการ หรือว่าคนที่จะไปสมัครในตำแหน่งผู้จัดการ คุณจะต้องรู้คุณสมบัติของคนรู้คุณสมบัติของตัวเองนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาบางครั้งอาจารย์ไหนคัดเลือกอย่างเงี้ย คนมาสมัครอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี <laughs> เพิ่งเรียนจบยังไม่มีประสบการณ์ทำงานมาสมัครในตำแหน่งผู้จัดการเลยอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องดูตัวเราดูความเหมาะสม ดูว่างานที่เราทำเราชอบไหมเราถนัดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะในการคัดเลือกผู้จัดการหนึ่งก็คือความจำได้ไหมคะหนึ่งคือความรอบรู้นะคะ รู้ตน รู้คน รู้หน้าที่ รู้วิชาการ รู้งานนะคะ ต่อมาก็คือในเรื่องของอะไรคะ อ่า เขาเรียกว่า บุคลิกภาพนะคะ บุคลิกภาพของผู้จัดการนี้ก็สำคัญต่อมาก็คือในเรื่องของอความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของความสามารถ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ เรื่องของสไตล์การทำงานด้วยนะคะ ว่าเราจะเข้ากับงานตรงนั้นได้ไหมนะคะ วันนี้ก็ฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้กับทุกๆคนนะคะที่มาฟังวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็ถ้าสนใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ ให้เป็นผู้จัดการนะคะ ก็สามารถที่จะ เข้ามา มาฟังได้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับที่รับฟังในวันนี้เดี๋ยวเรามีอะไรก็แบ่งปันได้ แล้วก็ถ้าสนใจหลักสูตรนี้ก็ก็คอยติดตามในเพจเราได้นะคะ หลักสูตรการพัฒนาทักษะผู้จัดการใหม่นะคะ หรือว่าการ คัดเลือกผู้จัดการเก่งๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ